ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ผมกิติภูมิภาวิคำเนาะแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาวันนี้ครับ เราจะมาพากันตะลุยโจทย์ข้อสอบที่เป็นข้อสอบฟิสิกส์หนึ่งในระดับมหาวิทยาลัยนะ มีทั้งหมดทั้งหมด สิบ ข้อทุกท่านครับ ถ้าโจทย์เป็นภาษาไทยเนี่ย ผมจะอ้างอิงมาจากหนังสือนะครับ ฟิสิกส์หนึ่งมหาวิทยาลัยฉบับเสริมประสบการณ์นะครับ ของอ่าจำชื่อไม่ได้นะครับ ของอาจารย์พงศักดิ์ชิวนาบุญ เล่มนี้ค่อนข้างค่อนข้างสวยนะครับ และค่อนข้างผมคิดว่าคำอธิบายค่อนข้างดี แต่อีกเล่มหนึ่งที่เราใช้ในการอ้างอิงกันบ่อยๆ คือฉบับที่เป็นฉบับภาษาอังกฤษนะครับ เราจะเอามาจากหนังสือที่เป็นหนังสือ Survey เนาะหนังสือฟิสิกส์ที่อาจารย์หลายๆท่านชอบใช้ถ้าเป็นฉบับภาษาอังกฤษ โอเคละครับ มันจะไม่ได้ในในในซีรีส์นี้นะครับ ในซีรีส์สิบ ข้อนี้จะไม่ได้ทบทวนเนื้อหาที่เป็นเชิง concept คำถามเชิง concept เยอะนะครับ ส่วนผมคิดว่าคำถามเชิง concept เนี่ยเราได้เรียนรู้กันในห้องมากพอสมควรแล้วแหละ ผมก็เลยพยายามมาดูคำถามที่เป็นคำถามเชิงการคำนวณบ้าง และก็จะได้พาดูคำศัพท์ที่ถ้าออกข้อสอบเป็นภาษาไทยคำเหล่านี้เขาจะใช้คำว่าอะไร ออกคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่าอะไร อย่างเช่นคำว่าบัดดลนะครับทุกท่านครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ instantaneous อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วค่อยไปพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นความเร็วนบัดดล ความเร่งนบัดดล ความเร่งเฉลี่ย ตำแหน่งในลักษณะต่างๆ ให้ออกมาเป็นสมการอย่างนี้ เราจะใช้รูปแบบการวิเคราะห์นั้นอย่างไร อย่างเช่นข้อแรกครับทุกท่านครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะมาเจอกันข้อที่หนึ่งนะครับ เอกสารดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนะครับ หรือไปซื้อหนังสือก็ได้ แต่เราจะหยิบมาแค่บางข้อนะครับ เพราะว่ามันจะดูเยอะเกินไป โอเคครับทุกท่านครับ เราบอกว่า x เนี่ย x เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวลา โดย x มีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ ลบ สี่จุดหก t บวก หนึ่งจุดหนึ่ง t ยกกำลังสอง เดชะบุญครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยการวิเคราะห์ด้วย dimension เราคงจะถามว่า เอ้าเลขสองนี่มีหน่วยเป็นอะไร เลข สี่จุดหก มีหน่วยเป็นอะไร หนึ่งจุดหนึ่ง มีหน่วยเป็นอะไร แต่พอมาถึงในขณะนี้นะครับ ในถึงขณะนี้อ่ะถ้าสมัยก่อนเราถามว่าเฮ้ยสองมีหน่วยเป็นอะไร เราก็บอกเลยว่าหน่วยมันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้หน่วยพจน์นี้มีอะไรเป็นไม่รู้ ไอ้พจน์นี้มีหน่วยเป็นอะไรไม่รู้ ไอ้พจน์นี้มีหน่วยเป็นอะไรไม่รู้ แต่สุดท้ายต้องรวมกันออกมาเป็นเมตร อย่างเช่น อย่างเช่น แสดงว่าไอ้สองนี่มีหน่วยเป็นเมตร และ สี่จุดหก มีหน่วยเป็นอะไร เราก็บอกว่าไอ้ สี่จุดหก มีหน่วยเป็นอะไรไม่รู้แหละ แต่สุดท้ายต้องออกมาเป็นเมตร แต่ สี่จุดหก เนี่ยไปคูณอยู่กับ t ที่เป็นหน่วยเวลาก็คือ s ดังนั้น ดังนั้นไอ้ สี่จุดหก เนี่ยลบ สี่จุดหก สัมประสิทธิ์เนี่ยหน่วยของเขาเลยกลายเป็นเมตรต่อวินาที ในทำนองเดียวกัน ไอ้ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์หน้า t ยกกำลังสอง หน่วยของเขาเป็นเท่าไหร่ไม่รู้แต่คูณอยู่กับ t ยกกำลังสองออกมาแล้วต้องได้เป็นเมตร ดังนั้นไอ้หน่วยตัวนี้ครับออกมาเนี่ยไอ้ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเลยมีหน่วยออกมาเป็นเมตรยกกำลังสอง ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเขาจะชอบถามกันในลักษณะอย่างนี้ อ่าในบทก่อนนะครับในบทก่อน แต่บทนี้ครับ อ่าใครใครไม่ทันขออนุญาตลบนะครับใครไม่ทัน stop ได้นะ YouTube มัน stop ได้นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ทุกท่านครับเราเลยบอกว่าเมื่อเรามาพิจารณาตำแหน่งเนี่ยเราต้องเข้าใจถึงว่าถ้าคิดความเร็วเฉลี่ยกับความเร็วนบัดดลเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าเราจะคิดหาความเร็วนบัดดลเนี่ยคือการแทนค่านะครับการแทนค่าในสมการส่วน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 ถ้าจะคิดหาเฉลี่ยเนี่ยต้องเอาไอ้ x เนี่ยที่วินาทีเท่ากับหนึ่งกับ x ที่วินาทีเท่ากับสามเนี่ยมาจับมาบวกมาลบกันโอเคละเดี๋ยวรายละเอียดค่อยลงไปนะครับอันนี้เกริ่นให้ดูเฉยๆนี่เป็นคลิปแรกนะครับจะได้ไม่ตื่นเต้นกัน เราบอกว่าถ้ามีกราฟ x of t เนี่ยพยายามเราจะเปลี่ยนการไปเนี่ยการที่ f of t เราสามารถ diff นะครับ diff x by dt จะได้เป็น v of t นะครับผมแล้ว diff v ไปอีกหนึ่งครั้งก็จะได้เป็นสมการความเร่งสมการความเร่งถ้าเกิดโจทย์มีสมการความเร่งให้เราก็แค่ integrate กับ integrate กับไปฝั่งนี้ก็คือการ diff ส่วนทำไมถึงเป็น diff ไปอะไรใช้ทฤษฎีในการลิมิตเดี๋ยวมาถึงตรงนี้เราพอแล้วนะครับเราพอแล้ว เพียงแค่จะบอกว่าถ้าเกิดให้สมการ x of t มา diff หนึ่งครั้งจะได้สมการ v ถ้าเกิดให้สมการ v มา diff หนึ่งครั้งจะได้สมการ a ถ้าเกิดให้สมการของความเร่งมา integrate ออกมามันจะได้สมการของ v แต่จะติดค่า c อยู่หนึ่งค่าดังนั้นต้องมีเงื่อนไขเริ่มต้นในการพิจารณาและนะครับผม integrate v หนึ่งครั้งจะได้ออกมาเป็นตัว x นะครับผมหรือการกระจัด โอเคล่ะทุกท่านครับดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูการ diff ก่อนอันดับแรกสำหรับโจทย์ข้อนี้ โจทย์ก็จะถามในลักษณะนี้แหละครับเนื่องจากถาม concept ก็จะถามกันทั้งหมดนั่นแหละมาดูข้อแรกครับอ๋อนานเกินไปละเกินนานเกินไปนะครับผมตื่นเต้นนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณจงหาตำแหน่งของ ลูกบอลเนี่ยที่เวลา t เท่ากับหนึ่ง t เท่ากับสองและ t เท่ากับสาม ก็ไม่มีอะไรเลยสำหรับข้อแรกโจทย์บอกมาว่า x of t เนี่ยฮะ x of t เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ ลบ สี่จุดหก t และก็ไปบวก หนึ่งจุดหนึ่ง t ยกกำลังสอง ถ้าคุณอยากรู้ว่าเวลาแต่ละเวลาเนี่ยมันมีตำแหน่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็แค่แทนค่าฮะข้อแรกก็แทนค่า t มีค่าเท่ากันกับหนึ่งเราออกมาเป็น สองจุดศูนย์ ลบ สี่จุดหก คูณหนึ่งไปบวกกับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับหนึ่งยกกำลังสองออกมาตัวแรกกลายเป็น นะครับออกมากลายเป็นลบ หนึ่งจุดห้า เมตรครับทุกท่านครับ ทันนะ ตัวต่อมาครับ เราบอกว่าเฮ้ยถ้าผมอยากรู้ล่ะว่าที่สองวินาทีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ผมก็แค่แทนค่าลงไปครับ ในลักษณะอย่างนี้มีสมการต้องการหาตำแหน่งณจุดเวลาใดๆ เอาสมการมายัด t เข้าไป ก็เลยกลายเป็น สองจุดศูนย์ ลบ สี่จุดหก คูณอยู่กับครับ อย่าลืมนะข้อนี้เป็น สอง บวก หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ยกกำลังสอง มีค่าออกมากลายเป็น ลบเหมือนเดิมครับ ออกมากลายเป็นลบ สองจุดแปด เมตรครับ อีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวสุดท้าย อีกหนึ่งตัวเป็นตัวสุดท้ายของข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ต้องการหา x นะครับ ที่เวลามีค่าเท่ากับ สาม เหมือนเดิมครับ ต้องการหาที่จุดเวลาใดๆ เอาสมการมายัด t เข้าไป เลยกลายเป็น สองจุดศูนย์ ลบ สี่จุดหก คูณ สาม ครับ ไปบวกกับหนึ่ง อ่า ไปบวกกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับทุกท่าน ไปบวกกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ และก็ สาม ยกกำลังสอง มีค่าออกมากลายเป็นครับ ลบ หนึ่งจุดเก้า เมตร โอเคละ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปดูข้อสองกันต่อ คราวนี้ข้อสองนี่โจทย์ต้องการหาความเร็วเฉลี่ย การหาความเร็วเฉลี่ยจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง เราก็บอกว่า ไอ้การหาความเร็วเฉลี่ยจากข้อสองนี้ หนึ่งจุดสอง นะครับ ความเร็วเฉลี่ยคือ v ครับ มันมีค่าของ x ครับ ต้องการหาจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สอง เราจะเอา x ที่จุดปลายคือ t มีค่าเท่ากันกับสาม ลบ x ที่จุดต้น t มีค่าเท่ากันกับหนึ่ง และก็ส่วนด้วยเวลาคือสามลบหนึ่งครับทุกท่าน ดูให้ดีนะ คนเนี่ยจะชอบผิดคำว่าเฉลี่ยกับผิดคำว่าความเร็วณบัดดล โอเคไหมครับ ความเร็วณขณะใดขณะหนึ่ง instantaneous velocity นะครับผม เราก็สามารถคิดให้ดี ถ้าเป็นเฉลี่ยเนี่ยคุณต้องเอาระยะทางจากจุดปลายลบจุดต้นส่วนด้วยเวลา ไอ้พวกเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยต้องมาเฉลี่ยกัน แต่ถ้าเป็นณจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราเอาสมการมาแล้วค่อยแทนค่า เดี๋ยวไปเจอกันใน หนึ่งจุดสาม แต่ครับผม ในลักษณะนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับ เราหามาแล้ว x นะครับ x ที่สามกับ x ที่หนึ่ง ก็เลยกลายเป็น ลบ หนึ่งจุดเก้า และก็เป็นลบกับลบ หนึ่งจุดห้า ครับทุกท่านครับ ลบ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เป็นลบกับลบ หนึ่งจุดห้า ส่วนเวลาคือสอง ความเร็วออกมามีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาที โอเคนะครับ เดี๋ยวมันมีลบมีบวกนะ ข้อนี้เป็นพวกนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ โอเค อันนี้คือ หนึ่งจุดสอง ผ่านไปแล้วครับ ไปดู หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม เขาถามหาความเร็วณเวลาใดๆ บางที่ยังใช้ความเร็วณบัดดลอยู่ก็ใช้ต่อไปนะครับผม แต่คอนเซปต์ของมันก็คือว่า ถ้าเกิดคุณจะหาความเร็วในลักษณะอย่างนี้ สิ่งที่พวกคุณต้องทำก็คือ การหาความเร็วณเวลาใดๆ คุณต้องหาสมการของความเร็วมาก่อน ความเร็วนั้นนะครับ v มีค่าเท่ากับ dx by dt ไม่ทันกด stop เลยนะครับ ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับผม เดี๋ยวมันเกิน ยี่สิบ นาทีเนี่ยคนคนไม่ค่อยดูนะครับ อ่ะ dx by dt ก็มีค่าเท่ากับว่า ไอ้สมการ dx เทียบกับ t นั้นของสมการครับ สองจุดศูนย์ ลบ สี่จุดหก t บวก หนึ่งจุดหนึ่ง t ยกกำลังสอง diff ออกมานะครับ diff ค่าคงที่สองออกมานะครับเป็นศูนย์นะครับผม diff ลบ สี่จุดหก t ออกมากลายเป็นลบ สี่จุดหก อันนี้ก็ตบกำลังจากสองลงมาและกำลังลดลงไปหนึ่งไปบวกกับ สองจุดสอง t เอาละตัวนี้เป็นสมการของ v ครับทุกท่าน อืม สมการของ v เมื่อตัวนี้ออกมาเป็นสมการของ v โจทย์ต้องการความเร็วณเวลาใดๆ ก็ไม่มีอะไรทำก็แทนค่าฮะ ต้องการ v ที่เวลามีค่าเท่ากันกับ หนึ่งจุดสาม ก็คือ สอง ก็แทน สอง ลงไป ก็กลายเป็นลบ สี่จุดหก ครับ ไปบวกครับ สองจุดสอง ครับ คูณอยู่กับ สอง มีค่าเป็นลบ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาที อย่าลืมหน่วยนะครับ เมตรต่อวินาที โจทย์ต้องการถามต่อคือ v ออกมามีค่าเท่ากันกับ สาม อ่า คุณก็มีอะไรมากก็คือหนึ่งลบ สี่จุดหก บวก สองจุดสอง คูณ สาม ครับ มีค่าออกมากดเครื่องคิดเลขดูก่อนนะ กดเครื่องคิดเลขดูก่อน หรือคำนวณมือก็ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับตัวเลขพวกนี้ ออกมาครับ เลยกลายเป็น สอง เมตรต่อวินาที โอเคล่ะ เพื่อความมันอีก สอง ข้อเอง อีก สอง ข้อเองนะครับ อีก สอง ข้อเอง น่าจะโอเคอยู่เวลากำลังดี ไม่ทันหยุด stop คิดไปทีละ step คิดไปทีละ step หาเฉลี่ยต้องเอาจุดปลายลบจุดต้นนะครับ หาที่เวลาใดๆ ต้องหาสมการมาก่อน ต้องการจุดไหนเอาค่ายัดเข้าไปครับทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืมเครื่องหมายบวกลบด้วยเนาะ ดังนั้นเป็นสิ่งที่ดี ทุกท่านครับ มาอีกแล้วครับ อีหลอบเดิมก็คือข้อที่ หนึ่งจุดสี่ ไอ้คุณหนู หนึ่งจุดสี่ นี่คือการหาความเร่งเฉลี่ยที่เวลา t จาก สาม ไปหนึ่ง อ่า จาก หนึ่ง ไป สาม ก็เอาความ อ่า ความเร่งเฉลี่ยนี้นะครับ ความเร่งเฉลี่ยก็เกิดจากครับ ถ้าอยากได้จุดไหนก็จุด v ที่ t มีค่าเท่ากับสามนี่ลบความเร็วของ t ที่มีค่าเท่ากันกับหนึ่ง ส่วนครับ สามลบหนึ่ง สามลบหนึ่ง โอเคละไอ้ v มีค่าเท่ากันกับหนึ่งนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้เว้ย แต่ v ที่มีค่าเท่ากันกับสามเราคิดออกมาแล้วนะครับ คือสอง ดังนั้นผมขออนุญาตคำนวณหา v ที่มีค่าเท่ากันกับหนึ่งจะได้ออกมาแทนค่าในลักษณะตรงนี้นะครับ เมื่อ v ครับเมื่อ t มีค่าเท่ากันกับหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับลบ สี่จุดหก หาที่เวลาใดๆสมการมายัดค่านี่จ้า นะครับผมออกมาก็กลายเป็นลบ สี่จุดหก บวกกับ สองจุดสอง แล้วก็ไปคูณกับหนึ่งดังนั้น v ที่ t ออกมาเป็นลบ สองจุดสี่ เมตรต่อวินาที เอาไปแทนค่าเอาไปแทนค่านะครับ เอาไปแทนค่าในข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็บอกว่าเฮ้ยนี่ไงสำเร็จออกมาแล้วเสร็จสับนะครับก็เนื่องจาก v ที่ t เท่ากับสามเราหามาได้แล้วมันคือสองครับทุกท่านแล้วก็ไปลบกับนะครับไปลบกับ v ที่ t มีค่าเท่ากันกับหนึ่งก็คือลบ สองจุดสี่ ลบเจอลบเป็นบวกอย่าลืมนะจ๊ะเวลาส่วนด้วยสองคำตอบออกมาเลยกลายเป็น สองจุดสอง ครับเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนี่คือคำตอบของข้อที่สี่ครับทุกท่านอืมได้ออกมาแล้ว อีหลอบเดิมครับเมื่อหาความเร่งเฉลี่ยแล้วเขาก็อยากได้ความเร่งณบัดดล ไอ้ความเร่งณบัดดลนี้ครับทุกท่านครับก็ใช้วิธีการหาก็คือใช้สมการครับ สมการที่เราอยากได้คือสมการของ A นั่นแหละฮะ ก็บอกว่าข้อที่ห้า ผมอยากได้ A สมการของความเร่งนะครับสมการของความเร่งก็เกิดจากการดีฟสมการของความเร็ว ความเร่ง A เลยมีค่าเท่ากับ dv by dt อ่าก็คือ diff สมการนี่ครับลบ สี่จุดหก บวก สองจุดสอง t by dt มีค่าออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ลบ สี่จุดหก เป็นค่าคงที่ diff ออกมามีค่าเท่ากันกับศูนย์และก็ไปบวกกับ สองจุดสอง ตรงนี้นะ สองจุดสอง ตรงนี้เนี่ยก็เลยมีค่าออกมากลายเป็นนะครับ A มีค่าคงที่เลยออกมาคือ สองจุดสอง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ดังนั้นครับเมื่อพิจารณาออกมาแล้วว่าความเร่งมีค่าคงที่คือ สองจุดสอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองหน่วยของความเร่ง ไม่ว่าเขาจะถามที่วินาทีเท่าไหร่ก็ตามดังนั้น A เมื่อวินาที t เนี่ยมีค่าเท่ากับสองก็จะมีค่าเท่ากับ A เมื่อ t มีค่าเท่ากับสามและก็มีค่าเท่ากันกับครับ สองจุดสอง อ่ะมีค่าเท่ากับ สองจุดสอง เมตรต่อวินาที ยกกำลังสองเท่ากันทุกวินาทีครับผมเนื่องจากเป็นความเร่งคงที่จากสมการที่เราทำมานะครับเอาล่ะครับสำหรับข้อแรกก็พอสมน้ำสมเนื้อนะครับพอสมน้ำสมเนื้อก็ใช้เวลาไม่นานมากไม่ทันตรงไหนหยุด stop ดูก่อนนะครับแล้วก็คิดดูก่อนข้อนี้ก็ค่อนข้างเป็นตัวที่ดีมันถามครบดีนะครับอ่าถามครบดีก็ค่อนข้างเป็นข้อที่ค่อนข้างเอาไว้น่าน่าจะทบทวนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับซีรีส์นี้จะไม่ใช่ซีรีส์ที่ ไปอธิบายถึงตัวคอนเซ็ปต์แต่ซีรีส์นี้เป็นอธิบายกับโจทย์แล้วมาทบทวนเหมาะสำหรับการทบทวนนะครับหรือเหมาะสำหรับการที่ทำก่อนเข้าไปเรียนในห้องนะเพราะว่าคอนเซ็ปต์นี้เรียนในห้องเยอะแล้วเรียนในห้องเยอะแล้วมาดูงี้ก็เปิดผ่านๆหูไป นะครับเปิดผ่านหูไปใช้เวลาในการทบทวนกับตัวเองนะครับสำหรับข้อแรกผ่านไปครับข้อแรกผ่านไปใช้เวลาก็ประมาณนี้แหละครับกำลังดีเลยแต่ถ้าทำเองจะเร็วกว่านี้ผมทำไปอธิบายไปก็เลยใช้เวลานานหน่อยเดี๋ยวเจอกันข้อที่สองครับผมกิตติภูมิภาวิคำนะครับซีรีส์ตะลุยโจทย์ฟิสิกส์หนึ่งในหนึ่งมิติเจอกันข้อที่สองครับสำหรับข้อที่หนึ่งขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ